สวัสดีปีใหม่ครับคุณผู้ชมครับจ้องชาวไร่เนี่ยเราก็เป็นชาวไร่เนาะในช่วงปีใหม่เนี่ยคุณผู้ชมที่ไม่ได้เป็นเกษตรกรอาจจะได้หยุดกันนะแต่ว่าพวกเราเนี่ย ยังไม่ได้หยุดนะครับก็คือยังต้องทำงานอยู่อย่างตอนนี้เราก็พาคนงานมาตัดอ้อยอยู่นะครับเพราะในช่วงเวลาตัดอ้อยเนี่ยเรามีช่วงเวลาในการเก็บเกี่ยวแค่3เดือนเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดเลยจากนี้ไปเราตัดไปเราก็ไม่มีที่ขายแล้ว ซึ่งก็ยังดีนะครับที่คนงานเราเนี่ยก็คือยังมีความขยันนะ เรา พามาตัดก็ตัดนะครับไม่ได้เกี่ยงงอนว่าจะเป็นวันสิ้นปีหรือว่าเป็นวันปีใหม่ก็แล้วแต่ ก็ผมก็เลยอยากจะบอกคุณผู้ชมที่เป็นนายจ้างไว้นะครับว่า แรงงานเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดเท่าที่เราจะพึงมีได้นะครับต่อให้เรามีเครื่องจักรราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยแต่แรงงานที่ดี ที่มีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบต่อการทำงานเนี่ยเป็น ทรัพยากรที่ดีที่สุดที่เราจะมีอยู่นะเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาเขาไว้ให้ดีๆนะอย่างวันนี้เราพามาตัดเนี่ยเขาก็ตัดขยันขันแข็งนะ ปีใหม่ก็ไม่หยุดตรุษจีนก็ไม่หยุดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เราก็ต้องหาอะไรมาตอบแทนเขาสักหน่อยนะอันนี้ก็เป็นขวัญกำลังใจให้เขาเดี๋ยวผมว่าผมจะ ไปเตรียมของเล็กๆน้อยๆไปแจกเขาหน่อยดีกว่าเดี๋ยวให้กลับบ้านไปก่อนแล้วค่อยไปแจก ได้กับแก้มด้วยเอาเนื้อมาแบ่งด้วยดิเอาเนื้อมาแบ่งด้วย
เนื้อวัวใช่ไหม
ใช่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  ถ้าใครยังอยู่ก็ได้ลุ้นจับฉลากต่อแต่ถ้าใครกลับก่อนก็ตามสบาย ใครรีบกลับได้เลย ใครไม่รีบเดี๋ยวมาลุ้นจับฉลาก
เดี๋ยวถ้าเหลือค่อยว่ากันเพราะว่า ถ้าเหลือเดี๋ยวว่ากัน เอาหมดเลยเหรอ ถ้าเหลือเดี๋ยวว่ากัน ทำไมไม่แข่ง
มันจะไม่พอดิมันจะเหลือเหรอ
อ๋อถ้าเหลือค่อยว่ากันแล้วมันต้องให้เหลือไว้
อาจารย์อาจารย์อาจารย์เอาไป
เนี่ยต้องเหลือให้พวก
โอ้ อันนี้ต้อง
ใช่สองงาน
เอาขนมไปแจก
ต้องให้ไอติมอ่ะไอติมมากี่คนวะ
นี่ เทใส่ถุงเลยเทใส่ถุงเลย นั่นแหละ ขนมไป แจกอย่างรวดเร็ว
ยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวกินต่อเดี๋ยวกินต่อ แจกลูกน้องก่อนเดี๋ยวเหลือแล้วพอมากินต่อนี่เดี๋ยวเรามีจับฉลากแจกด้วยนี่เป็นแบบว่าชุดเครื่องนอนนะ มีพวกเสื้อ ต่างๆอะไรอีกล่ะ หม้อหุงข้าว ขวดน้ำ หมวก นี่เอา power bank ด้วยอ่ะ <laughs> อันนี้นะอันแรกเลยนะ หม้อหุงข้าวนะเดี๋ยวดูชื่อใคร ชื่อใครวะ
ชื่อใครหนอชื่อใครหนอ
ใคร
ยายใส
อะไรอ่ะยายเจ้า ไป
ครับเอ๊ะ ยังอยากได้
บักบอมได้ไหมบักบอมได้แต่ท่านไม่ได้
ตัวที่สอง เอาอะไร เอาเนี่ยไปก่อนแล้วกันนะ ใหญ่ๆมันเกะกะพนวม
พนวม
เฮ็ด
งานการไม่เคยทำงานการไม่เคย
แต่ดวงมันดี รางวัลต่อไปเป็นเสื้อของผมเองเสื้อจ้องชาวไร่ อันนี้โฆษณาหน่อยตัวนี้ เอา กดเลยนะ
หน้าได้อะไรนะหน้าได้อะไร
เสื้อจ้องชาวไร่กันแดดกันยูวี ใส่แล้วไม่ร้อน ไอ้ถม ไอ้ถม ได้ชื่อความชื่อเมียมันด้วยนะเนี่ย อันนี้ power bank นะเวลาจะใช้ก็ อันนี้เสียบตูดโทรศัพท์ไปเลย แล้วถ้าเกิดจะชาร์จเข้ามันก็เอาอันนี้มาเสียบกับมันอย่างนี้ แล้วก็เนี่ยไปเสียบกับที่ชาร์จโทรศัพท์ power bank ดอน ดอนไป มีโทรศัพท์บอกว่า โทรศัพท์ก็มี ไปหาทางเล่นแร่แปรธาตุเอา
ฟ้ามาแจกรางวัลใหญ่เหรอคะ
โอ้ยรางวัลใหญ่แล้ว เดี๋ยวป้าจะแจกทีวีหนึ่งเครื่อง
โอ้
ทีวีข้าง
ต่อเลยนะ เสื้อกับเบียร์
ๆนี่รางวัลที่หนึ่งออกอย่าง
ยังกันนู้นนี่แหละ
เอาของออกไปเลยไป แก้วเก็บความเย็น แก้วเก็บความเย็น หลอด หลอดได้แก้ว
แก้วเมื่อกี้มันมีบ้างกระดาน
ก็ไม่รู้แหละใครได้
ใครได้หรอ
ไม่รู้อ่ะมันต้อง
เหลือแค่3รางวัลเด้อ
รางวัล มันคงจริงเหรอ
เป็นคงจริงเหลือยายสายสว่างแล้วก็ไอ้ขวัญ
รางวัลที่300
รางวัลที่2 200
แล้วก็100
ได้100นะ
ก็คือได้
อันนี้ออก300นะ อันนี้300นะ
300
อันนี้แบงค์มาเองนะคะ
300นะ
นี่
ขอยืมตังค์หน่อย ไม่ได้
เอารางวัลที่หนึ่ง300
มา
บาท
300
รางวัลที่หนึ่ง300 บาท ยายใสว่ะ ยายใส โอ้โห ดวงดีจริงๆ300ไปเลยยายใสแล้วใส ต่อไปรางวัลที่สอง200 บาท
ไม่ใช่แล้วมัน
ขวัญได้
ขวัญแล้วได้แต่ว่าไม่ได้เดียว เอาตัวครับ
คนเดียวคนสุดท้าย
ข้อสุดท้ายไม่ต้องจับ ข้อสุดท้ายแล้วเลยครับ
อันนี้แทนพ่อมันใช่ไหม
เอ้ามาล่อจังไหนก็ หมดแล้ว
แจกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็คือเดี๋ยวก็ให้พวกเขาไปสังสรรค์ของเขาเอง ส่วนเราไปจุดพลุกันดีกว่า
แต่ก็ต้องไข
สายไฟขาด
เออได้
ไหนไขควงอยู่ไหน
ไม่มีไขควงกูไม่ไขควงเลย
มี มองดูอยู่ในนี้แหละ ไขควง
อย่าไปโดนสายไฟนะอย่าไปโดนสายไฟนะ
ไขควงสีแดงหาดิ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  ไขควงสีแดงอันเล็ก
เอามีดไขเอามีดไขเอามีดไขไปก่อนเดี๋ยวหาเอาก็เอามีดไขไปก่อน
ไหนมีด
มีดเมื่อกี้
ไหน
ข้างหลัง
มีดโอ้โห
เอามีดไขไปก่อนเอามีดไขไปก่อน
เหลือ2 นาที
เฮ้ยไขควงไม่ต้องอยู่แถวนี้ดิ ก็เมื่อกี้ก็ยังซ่อมอยู่ตรงนี้เลย มองดูดีดิอะไรกองเกิงทับอยู่เปล่า
รถไม่เก็บอ่ะ รถไม่เก็บอ่ะ ไหนวะ ที่เขาเปลี่ยนในสายจุดใช่ไหม
ใช่ เฮ้ย เอาขอโทษขอโทษแม่งอยู่ในกระเป๋าเว้ย เอาส่องลองส่องส่องส่องด่วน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 
เดี๋ยวก็
ซ่อมซ่อมซ่อม เหลือ1 นาทีสุดท้าย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยนาซาแม่งมันจะเป็นจะตายเพราะกูบอกว่าวะเนี่ย
1 minute left.
เดี๋ยวก็เริ่มจุดกันแล้ว
เฮ้ยไม่กดดันกู
อ่ะนี่ใส่นี่ใส่นี่
อันนั้นติดหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังนี่ใส่นี่อย่าเตะใส่นั่นลื่นรุดนะ อย่าเตะใส่ลื่นรุดนะอย่าเตะใส่ลื่นรุดนะอย่าเตะใส่
30 วินาทีสุดท้าย
มือคุณสั่น
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เข้าแล้วหนึ่งอันนะ
เออ
15 วินาที
เอาไอ้เหี้ยแค่นี้แหละ มือถืออยู่ไหนมือถืออยู่ไหนมือถืออยู่ไหนอยู่นี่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 นี่
เร็วทุกคน
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมีคน เอาเลยนะ กดนะเบอร์หนึ่ง go เบอร์สอง go ก็ได้ชมพลุไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้าปีใหม่แล้วก็ขอสวัสดี ขอให้คุณผู้ชมทุกคนโชคดีมีชัยนะครับ อยู่ดีมีแรงกันทุกคนนะครับ มีแรงสู้ๆต่อไปครับร่ำๆรวยๆทุกคนครับ